สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะหน่องก็มาฝึกขับรถนะคะในวันที่ snow ตกนะคะก็เป็นการฝึกทักษะอีกแบบหนึ่งนะซึ่งไม่เคยมาก่อนนะคะก็ใจตุ้มๆต่อมๆนิดนึงนะคะแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะขั้นตอนการขับรถบน snow นะคะก็ค่อนข้างจะ เอ่อยากตรงที่ถ้าเรา เบรกตอนที่มี snow อ่ะเราต้องแบบ ช้าๆชะลอรถก่อนถึงจะเบรกนะแต่หน่องอ่ะไม่เป็นหน่องก็เบรกแบบ ตอนที่อยู่บน snow เบรกทันทีอะแตะลึกไปนิดนึงนะคะรถก็ดังคลือตลอดทางนะคะกว่าจะปรับได้นะก็ตื่นเต้นมากๆนะคะวันนี้เราก็ฝึกขับรถกันที่สองชั่วโมงนะคะไปฝึกในย่านของโรงเรียนที่เราไปโรงเรียนนะคะก็เสร็จแล้วเราก็ขับรถกลับบ้านเดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยน้องต้องไปทำงานบ่ายโมงถึงสองทุ่มนะคะก็แวะ
Twenty.
มาทักทายเพื่อนๆ
You're hungry. What are you gonna eat for breakfast?
ฝั่งอเมริกานะคะแล้วก็ฝั่งประเทศไทยนะคะใครที่มาอยู่ต่างประเทศนะคะเรื่องขับรถเป็นเรื่องสำคัญมากๆอย่างหน่องถือว่าช้ามากนะคะ
Okay, gentle stop.
อายุจะสี่สิบเจ็ดอีกไม่กี่วันแล้วนะคะแต่ก็เพิ่งจะเริ่มมาขับรถนะคะตอนนี้นะคะหน่องขับกลับบ้านค่ะก็จะวิ่งที่ประมาณยี่สิบนะคะ ก็อยู่ในเอ่อเขาเรียกว่าในแหล่งชุมชนในหมู่บ้านนะคะห้ามวิ่งเกิน มากกว่ายี่สิบเนาะประมาณนี้แล้วในหมู่บ้านหน่องก็จะเป็นทางรถเลี้ยวเคี้ยวคดมากๆเหมือนงูเลื้อยเลยค่ะต้องขับแบบช้าๆนะคะแล้วก็ใจเย็นๆเนาะ นี่ก็ถึงบ้านแล้วก็หิวมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเตรียมตัวกินข้าวกลางวันแล้วก็ ไปลุยงานกันต่อนะคะ ก็เอาชีวิตที่ ในรัฐโคโลราโดนะคะมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะคะได้ ดูประสบการณ์นะคะรัฐที่มี snow นะคะเราก็จะต้องฝึกทักษะในการขับรถบน snow ให้ได้ดีแล้วก็ชำนาญนะคะเพราะว่าที่นี่ถ้าฤดูหนาวก็จะต้องเจอกับ snow นะคะ ซึ่ง ก็วันนี้แวะมาทักทายกันเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า